นีปลาด้วยเนี่นีนแนวขัานอกขักนอกน่มนกกกามาหอด สบายดี bye. พ่อแม่พี่น้องเปิดสุขปุคนเนาะ <The> ดีตอนทับข้อ <The> สุซองมิสเตอร์คิงซีเอลเช่นเก่าเั่นเคยทุกคนเมื่อนี้บล็อกคิงจะพาทุกคนมาเลาะตลาดตจนยามแรงๆเนาะอยู่ที่ตลาดบานหลวงปอเมืองกระทั่งสระบ,บุรีเนาะว่าซีมีย่งเป็นตากินแดกกับฟ้าทุกคนมาอัพส้มและห้าฟังของคนกันเนาะว่าเป็นการเสรียเวลาเนาะเอามาอัพส้มกันเลยเนาะก่อนจะไปอัพส้มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดทับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดที่ไม่ไหมเนาะ

กบมมเ่้้ยเนอันยีอกมาซื้อไเมาซ้อแม่สยแม่ค้าเพื่อนแน่นาะตลาดลองปอมักขวเวดงมักเรมือนแดเพื่นเป็นมาค่ายประจำหรอเนาะคายยังไงน่ยค่าผักพุกเองพุกเองเพื่อนจีใไม่อยากถอกล้องนะ

ตูวนึ0งพเออเส้นซ่ไงเนาะเอาเียส้นหนึ่งยุ่งเนาะเสเ็กอยม่ได้เยนนาะกมันบตลาดยำแรงบาน ยามแรลงบานลองกอสบรีแค่สับุรีเนาะเป็นบหกาศสลาดยามแรลงได้ไปเท้าม่านบ่มันนะยังบ่นมือนิดนึงเนาะใหม่เมือนนี้เหรอได้แต่ได้ไหมสิบเมต con lên cả đấy. cái này là nĩ nó bai đi. lo. cái này này. เท้าแล้วเอปันนี้นนันก็เป็นบรรยากาศตลาดต้นแหรงอยู่ที่ตลาดบานหลงโอ เมืองสยามบุรีแข้งสยามบุรีนเนาะได้ไปได้มาก็มาเลาะมาซืา้อเครื่องซื้อต้องเนาะมีอาหารปลาลาักไล่ข้าเภทเนาะเค,ะโ,อเคโอ้ขายอะไรเนี่ยเจียพูสามสิบไต๋อได้ยังเนาะ ใช่มอง,มองโอ้อนี่เลยคู่อ,อะไรสามสิบพันเนาะสามสิบพันทึ่งเงินบาทเท่าไงลอยนึง่งห้าสิบนึ่งสองรับ สัเปสดบามาณนังสเปสดาเนาะี่ปลาดิเงี่อันนี้ก็นั่งมื้งเหรใช่เหมือนเลยโดเจ็ดสิบ คืนหนึงที่สาสิบห้าเนาะเอาล้ค่อยคืน,นอันนดก็ไเรเไสามสิบห้าพันกบเนาะทยูทออาัป็นบึบาทในกระถิกประมาณเก้าเปบาทประมาณนี้เดืเนะาะเงินบวกเก้าเบ mồi nè, hồ men đấy nó há 10 phải bát luôn nọ, dai ngon cả, xui cái kem léo, đi, đang ส่วนนี้นัมยเนาะตัวนี้จะเป็นส่วนผักนก้อยเอานอยใรมหเนี่ยน,น,ออนู่นเออเมนหอกเนาะขึ้นมาหอกเห แซบนู่นนะนั้นยังนี่แซบเรนาลุที่ไฟฟ้าเดแม่เขาี่ไฟฟ้าที่บัไดเร็ว nhầm Mình tình á Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì hai khương ăn hai thương này ừ, ờ... <laughs> nghe <ngay đế. cười> mà sự nghe Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ที่ทานใส่ให้แ่่ขัดเนาะมาไมดุกดิกดุกดิบน่ามาหอดแค่ไดนปีสิบห้าขึ้นแล้วขึ้นเท่ไหรเอาซ้อบ้านที่บ้ันคณะหนะไปได้ยีใสิแสเงนีน่องไเออทบ้นมันโอ้โอเนี่ยจริงเออเนาะ

ว่าบนคายรูรถแเด้อบไดใส่ด้อีหละไม่ใส่ก็ขี้ต่อนนะใส่ก็ใช่ค่ะไดนวาคนอึงคนนึงก็ชิมนะเดี๋ยวก็ไม่ใส่ะลเราใ้ในเดนคแล้วเราไปนาใส่นให้บหวเลมมันุ้ยังไม่ยันไปงบนกมลมเลี้ยงใส่ละลายก็องบๆกบดมือนม เ่มๆแล้วนมแปิสเดี๋ยอันนยงอีหัวกุมหัวเคือดซับบไนมสดน่บุหัวเค็งอืดเข้าวันหน่ออืมเค็งอดเข้าไเรียบร้อยเจ๋อหองเทวันเอาไปบินแกเดอร์ใส่รอยมนล้วจ้เกี่ยวศพเกี่ยวจังเกีย คยาัมะอออนอะอืกันกมันชิดช่วงม้หนูตายแลเรก็เอกซมมดเลเลยและก็ไม่ดีสดว่าส่วนเนาะอยแล้วเขาเจ็บ่นขาเขนเห่าไปละ เช้าคุุลาไม่เคยไข่แงทั้งไม่สวยงามมากเลยเ่าะคนี้มันอาไปบได้เอกไปค่คเาจะไี่เน้นลูกค้าเลยเราจมาอาเลยไข่ก็ไล่เ้องยำนี้เนาะซื้อเขาจะไปเอามาเคดได้อว่างามแท้ เดนน้นเียนึ้เออเลียนนึกเอเตียนนึก่ใช่้ามือัเตมยนบไล่็เรงเหอนกันมเป็นไก่อา่าลเหเี่ยโย้ยแม่ก็เต็มฟักปุกๆกีไปทาว่าจะเอามาด้ใส่มาเต็มไปแลยวันนี้ เราไปเลาะบังกนเราไปเลาะโดนตล์ร้ายแหละที่พาดมานั้นก็เป็นบรรยากาศตลาดตอนแหลงเนาะที่ตลาดบ้านหลวงปอเมืองในแค่เชียงบุรีเนาะที่มณีเบ้าคิงได้เอามาฟักมาตอนกแว่พี่น้องของสมุทสุขคนเนาะขอบุกขอบใจสำหรับที่เบิ้งคลิปจนจนจบเนาะสำหรับมนีข้อเก่าของว่าสบายดีเนาะ